รินทร์ทีวี
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมดราก้อนวันนี้จะมารีวิว skin ใหม่ของนูบที่ทาง Forsaken เนี่ยเขาอัปเดตมาที่เขาไป collab กับ e w a d นะฮะ ก็คือเกมที่หนีจาก Nextbot นั่นแหละ ที่มันดังแบบระเบิดระเบ้อตอนช่วง 2022 นะฮะ โอเค ก็ขอเข้าเซิร์ฟ V ก่อนนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย
ตามอำเภอจานวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านทำใหญ่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ
ผมยังไม่ได้เข้า เลย
วันนี้เดี๋ยวปางจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการหาปลาชายฝั่งในช่วงน้ำลง
skin ที่ collab กับ e w a d เนี่ยจะมีอยู่ 3 skin นะฮะ
แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะหาแบบ สังเกตด้วยการดูฝูงปลานะฉะนั้นปลาที่เราจะได้วันนี้จะมาเป็นฝูงแน่นอน
ก็คือ ของนูบเนี่ยจะเป็น skin จาร์
แต่ว่าจะเป็นปลาอะไรและวิธีการ เราจะต้องนั่งเรือไปก่อนนะคะ
แล้วก็ของอีเลีย skin โบโบแล้วก็ของเกตนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปกับบางชาแล้วก็บางนิกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่มันเหมือนจะ
เรือที่เราจะไปนี่คือเป็นเรือพีคนะคะลำนี้คือไม่ใหญ่มากนะจุดที่เราจะไปหานี่คือจะเป็นประมาณไหนคะบางเป็นแบบ
แต่ว่าอี skin ของเกตเนี่ย มันเหมือนจะเป็นตัวละครใน
ริมเกาะ
ปลาเนี่ยพอน้ำแห้งอ่ะเขาจะออกมาจาก
ตาที่สามอะฮะแบบเป็น
เนื้อป่าแล้วก็ เขาจะมารวมฝูงกันแถวข้างหาด
ที่เขาสุ่มอะที่เขาสุ่มว่าจะเจออะไรพิเศษอะ
แล้วก็ริมอ่าวพวกนี้นะเป็นทราย ทะเล
นั่นแหละ มันจะเป็นทหารนะฮะมันจะเป็นทหารถือ
ประมาณนี้
เป็นปลานะคะส่วนใหญ่
โล่
เป็น
นี่คือปลา
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเหล็ก
แต่ในเกมนี่จะมีปืนด้วยแต่
ไม่เคยได้ยินชื่อไม่เคยได้เห็นหน้าตามาก่อนเดี๋ยวจะได้เห็น
ในนี้นี่มีแค่โล่
เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น
อุปกรณ์มีแค่นี้เอง
แค่นี้
ผู้รอดชีวิต แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามไปในคลิปโกการ์เด้นคลิปที่แล้วนะคะ โคตรดีใจเลย โอเคเรามาดู skill ดีกว่าที่เปลี่ยนไป ก็ผมเล่นทั้งสองเกมนะฮะ
20 นาทีนะคะ
อัน
เรานั่งออกมามันจะเป็นโพรงเหมือน
บ็อกซี่โคล่านะมันจะเป็นโคล่าจากเกม e w a d นะฮะ
ใกล้แล้ว
ก็เหมือนเดิมนะฮะ
เห็นได้แหละ
ลืมรีวิวลักษณะ skin นะฮะ
หาปลาได้เลย
ลักษณะ skin เนี่ยจะเป็น
ยังอีกสักพักหนึ่งตอนนี้เก็บผักก่อน
ก็คือหนูแต่สีผิวเป็นสีเหลืองอ่อน
ตอนนี้คือน้ำมันลงแล้วแต่ว่ามันยัง
เหมือนเป็นสีเหลืองพาสเทลมั้ง
ไม่สุด
หน้าก็จะนิ่งๆกว่านูบธรรมดานะฮะ
บางบอกว่าเราจะเข้าไป
ใส่หมวกกับหัวแล้วมีโลโก้อะไรสักอย่างฮะ
ผักอะไรคะบาง
ใส่เสื้อกันหนาว มีกระเป๋า
ยอดเมา
กางเกงสี
โอ้
น้ำเงินน้ำเงินเทาๆ รองเท้าสีดำนะฮะ แล้วก็เขาเหมือน
เดิน
แล้วมันเหมือนจะนูนขึ้นด้วย หรือไม่นูนวะ นูนขึ้นนิดนึงแหละ slate skin จะเปลี่ยนเป็นขวดอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนด้วยนะ slate skin
เอ้า
ก็ตรง
เมาเลยเหรอ
แขนเสื้อเนี่ยเขาจะดู
มันใหญ่มากแน่เลยเพราะว่า
เขาจะเรียบ
แข็งเลยนะคะ
โกดเบอร์เกอร์ก็จะเป็นการหยิบถุงขนมมาฉีกแล้วก็กินนะฮะ ผมว่า skin นี้มันล่องหนไม่ค่อยดีว่ะ มันเห็นเป็นโครงสร้างของชุดนะฮะ แต่ก็
ครับ
ดีนะ
เนี่ยยอดอ่อนแบบ
มันก็ได้แหละ ได้อยู่
ใบอ่ะจะเป็นเหมือนใบยาวๆนะคะแล้วก็ตรงปลายอ่ะมันจะเป็นเหมือน
แค่นี้แหละผมจะรีวิว skin แค่นี้ เดี๋ยวผมจะไปเล่นจริงเลยนะคะ
อารมณ์เหมือน ตอน ไม่เหมือนกับพวกต้นโกงกางเนาะโกงกางใบใหญ่
เล่นจริงสักตาหนึ่งนะคะ
ยอดแบบไหนคะที่เราจะเลือกเก็บ
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก็ได้ยอด
อ๋อตรงนี้ก็ใช่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการให้คะแนน skin ด้วยนะว่า
กินได้เลย
skin เนี่ยมัน สวยหรือเปล่า มันมีข้อติตรงไหนไหม
กินใบอ่อนมัน
ยอดมากที่เราจะเก็บกันนะคะคนอื่นเขากินได้ไหมคะ
ก็เป็นการฟาร์มเงินด้วยเพราะว่า
ส่วนอื่นไม่ได้
ตัวของนูบอ่ะมันฟาร์มง่ายนะฮะแบบวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ได้เงินแล้วอ่ะ
มันก็
วิ่งไปเรื่อยๆนูบมันก็ได้เงินละ แล้วก็จาเนี่ยคือเขาเป็นตัวละครที่อยู่หน้าปกอีเวนต์นะคะ
นะครับ
ก็คงจะรู้อื้อหือเพลงมา
ส่วนมากเขาจะทำ
เพลงโคตรตึง
เพราะว่า ยอดไม้
อุ้ยมีหน้าปกเป็นเหรียญเล็กด้วย เฮ้ย ตัวบ้าอะไรเนี่ย
ติดประตูก่อนเด้อ ที่บางตาบอกว่าถ้าเขาบานเนี่ย เขาจะเป็นสีแบบออกแดง
ไอที่มันใส่มันถุงก็คือครูคิดนะคะ skin ของพี่ ที่มันเป็นภาพเนี่ย เมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย ผมจะดูได้
ๆ
81% มาหลายนาทีแล้วนะเว้ย โอ้ my god เหมือนว่าเขาจะตุยเย่ปังปุริเย่แล้ว
นี่มองไปทางนี้คือเป็นต้นเม่าเหมือนกันนะคือใหญ่มากสูงมาก
เออ ผมจอยเซิร์ฟเพื่อนมานะ
ที่เขาอยู่อะทรายจะเยอะกว่า
เป็นตัวละครละ
อ๋อคือต้องมีปนทราย
โอ้โห แล้วผมจะได้ปีนอีกแล้วตานี้
ว่าทะเล
ก็ผมจะ reset ตัว แล้วก็เดี๋ยวผมดูราคาของ เกียร์ก่อนว่ามันดูจะ ซื้อดีไหม ไม่ใช่เกียร์ ไม่ใช่โน้ตนี่ ดูของอีเลียดก่อนก็ได้ อ๋อ 400 เดี๋ยวรีวิวครั้งหน้าแล้วกัน ก็รีวิววันนี้แหละ วันนี้ลง2คลิปนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ผมมีเวลาเยอะ
บางบอกว่าตอนนี้เรากำลัง
แล้วก็ผมเป็นคนนอนดึกด้วย
เก็บ กลาง
ก็เลยมีเวลาเยอะ
ด้วยแล้วก็เขาจะ
ก็ผมจะยังไม่ซื้อนะครับผมจะเอาตังค์ก่อนเพราะว่า คือผมซื้อไปคือผมมีเงินแบบ
ช่วงน้ำแห้ง
10,400 11,000เลยนะเว้ย11,000นะฮะ
น้ำอะไรเข้ามา
ผมไม่อยากซื้อผมจะเก็บตังค์ก่อน
ใช่ใช่
ของเกสเหรอ เกสกี่บาทวะ ของเกส
มีการ เขาก็ กินอาหารอยู่ตอนนั้น
โอ้โหเกสแพงจัดเลย พันกว่า เกสโคตรแพงอ่ะ
ใน เป็นว่า
เต้นวอลลี่ โอเค ซื้อเลือดตานี้มาใคร โอ้โหซาเลสเสือว่ะ เนาะมานะ ของโนมนะฮะสเลชเชอร์นี่เห็นยากนะเพราะว่า เขาดำนะฮะสเลชเชอร์ตัวเขาดำผมจะไม่ปั่นไฟเพราะผมเครียดนะฮะ ผมจะไปปะ อ้ว เล่นนูบไม่ค่อยเก่งบอกเลย
ไปก็หน้าเรือเรานะคะ เพราะว่า
พิซซ่าหายไปแบบไม่รู้ตัว
ตกลงไปจากบนเรือเป็นการล้อมแบบที่คือเขาทั้งสองฝั่งนะคะ เขาจะเป็นตะกั่วนะ แบบว่า แบบหน้าตา
ก็ผมเล่นนูบไม่ค่อยเก่งนะบอกเลยผมเวลแค่24เอง คลิปนี้ก็ฟาร์มนูบไปแล้วกันนะ ผมว่าแบบสแลชเชอร์เขาจะไม่โหดมันฮาใส่นะครับ แต่ก็มีตัวแบบว่า โอ้ my god น่ากลัว อ๋อเขาอยู่นี่ โอ้ my god ไม่นะ N7 เขาตายหรือ เขาตายแล้วหรือเขาตัวปลอมนะ เขาตายหรือร่างคนเขาตาย ตอนนี้เขาน่าจะล่าใคร
เรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ้ว
เราลอยขึ้นมา ปกติคือถ้าเรามองผิว
ตูม
มันก็เลยนะ ลอยขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาจะต้อง เขาจะ แบบตำรวจ เขามี การว่าการ
อื
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงลมแรงแบบนี้บางทีมันก็ แรงแรงแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลา
ผมว่าผมไม่ปลอดภัยวะ
หาปลาเหล็กโคน
คือฮาร์ดโบเคนเขากินไก่แล้วใช่ไหม ผมว่าผมก็รอให้เขานานพอที่จะกินไก่อยู่นะ ง้อ N7 นายยังมีชีวิตอยู่เหรอ มึงตัวจริงหรือปลอมเนี่ย โอเคเขาผมรู้ว่าเขาตัวปลอม ใครตัวจริงเนี่ยพี่ นี่ เออตัวปลอมมันแบบจะหยุดวิ่งไม่ได้ปะ อย่าโง่เพื่อน อย่าโง่ ก็เราเป็น survival เพื่อ ว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัยวะ ว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัย โอ้โหตายตรงนี้เลย ตุ้ม
หนูแยกไม่ออกเลย
เออ ผมเห็นเขาละ อันนี้ร่างจริงเขา เอาผมไป แข่งวิ่งไกลก่อนนะฮะ
ทำไมตัวอย่างนี้ ปกติมัน
กูขอสเลดสกิน
ของระหว่างหัวน้ำขึ้น ตอนนี้คือเราช่วงน้ำลงถูกไหม แปลว่าตอนนี้เราต้องรอหัวน้ำขึ้นแล้วเหรอคะ หินและก็มีร่มเงาค่ะบางทีเราก็จะพบฝูงปลาเหล็กโอยู่บริเวณใต้สะพานเพราะว่าปลาเห็ดโคนจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่น้ำใส
โอ้ ผมเหลือ N7 กับผมนะครับ สกินนี้ก็ให้แบบคะแนนไปสักประมาณ
อย่างเช่นนกทะเลค่ะ
9 เต็ม 10 มันเท่มาก แต่มันล่องหนไม่ดีมากนะฮะ ก็สกินนี้มันล่องหนไม่ค่อยดี ก็ควรจะไปใช้สกินอื่นนะครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะทุกอย่างดีนะการล่องหนอ่ะยกเว้นไอ้เสื้อมันเสื้อมันโคตรเด็ดอ่ะ ผมว่าสกินธรรมดาผมว่าล่องหน แล้วก็อย่าไปใช้สกินบ้านนี่นะฮะ อันนี้มันยิ่งล่องหนไม่ดีแค่นั้นแหละ